สวัสดีลูกทัวร์ทุกท่านนะคะ ไกด์ชื่อไกด์วีค่ะ วันนี้ไกด์จะพาลูกทัวร์ไปบุกเมืองกรุงเก่ากันค่ะ นั่นก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลาง และเป็นเขตเศรษฐกิจอุตสาหกรรมที่สำคัญค่ะ โดยมีผลิตภัณฑ์มวลรวมของจังหวัดนะคะ มีมูลค่าสูงเป็นอันดับสามของประเทศค่ะ และมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนาน เคยเป็นแหล่งผลิตข้าวที่สำคัญของประเทศค่ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ไม่มีอำเภอเมือง และนิยมเรียกกันว่าเมืองกรุงเก่าค่ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเคยเป็นราชธานีของอาณาจักรสยามมาก่อน โดยมีระยะเวลา สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีค่ะ โดยตั้งแต่พศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม จนกระทั่งเสียกรุงให้แก่พม่าในปีพศสองพันสามร้อยสิบ ค่ะ ครั้นเมื่อพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสถาปนาราชธานีใหม่ขึ้นที่กรุงธนบุรี กรุงศรีอยุธยาก็ไม่ได้กลายเป็นเมืองร้าง ยังมีผู้คนที่รักในถิ่นฐานบ้านเดิม และราษฎรที่หลบหนีไปอยู่ในป่ากลับเข้ามาอาศัยรอบๆเมือง และรวมตัวกันเข้าเป็นเมือง จนทางการยกให้เป็นเมืองจัตวาเรียกว่าเมืองกรุงเก่าค่ะ ตราประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เป็นรูปปราสาทสารทักษิณาวัตรใต้ต้นหมันค่ะ โดยใต้รูปปราสาทนะคะ มีคำว่าอยุธยา คันธงมีแถบสีเหลืองและสีฟ้าสองแถบค่ะ คำขวัญประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำการกวี คนดีศรีอยุธยา เลอคุณค่ามรดกโลกค่ะ ค่ะ และสถานที่ที่ไกด์จะพาลูกทัวร์มาในวันนี้นะคะ นั่นก็คือวัดใหญ่ชัยมงคลค่ะ วัดใหญ่ชัยมงคลนี้นะคะ ถือว่าเป็นวัดหนึ่งที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากที่สุดค่ะ และนักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาวัดนี้เป็นจำนวนมากนะคะ จึงไม่แปลกที่เวลาเรามาวัดนี้แล้วจะเจอคนเยอะค่ะ เดิมชื่อว่าวัดป่าแก้วหรือวัดเจ้าไทยค่ะ จุดสนใจของวัดใหญ่ชัยมงคลนี้นะคะ คือเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในสมัยกรุงศรีอยุธยา รวมไปถึงสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น ชมเจดีย์ที่สูงที่สุดในอยุธยา ด้านหลังวัดนะคะ มีตำหนักของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งให้ผู้ศรัทธาที่เคารพเข้าไปกราบไหว้ได้ค่ะ นอกจากนี้บริเวณโดยรอบนี้นะคะ ยังมีสวนหย่อมที่สวยงาม ไว้เพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนของนักท่องเที่ยวได้ด้วยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทราบประวัติความเป็นมาของวัดใหญ่ชัยมงคลกันก่อนค่ะ วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ เป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น ในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองค่ะ ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่สถาปนากรุงศรีอยุธยา โดยมีตำนานเล่าว่าในพศหนึ่งพันเก้าร้อยนะคะ สมเด็จพระเจ้าอู่ทองได้มีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ขุดศพของเจ้าแก้ว ซึ่งสวรรคตด้วยโรคอหิวาตกโรคขึ้นมาเผา โดยที่ปลงพระศพนั้นนะคะ พระองค์ได้สถาปนาให้เป็นพระอาราม ซึ่งเรียกว่าวัดป่าแก้วค่ะ ต่อมานะคะ คณะสงฆ์สำนักวัดป่าแก้วได้ไปบวชเรียนที่สำนักรัตนมหาเถระที่ประเทศศรีลังกาค่ะ โดยคณะสงฆ์นี้นะคะ เป็นที่เคารพเลื่อมใสแก่ชาวกรุงศรีอยุธยาเป็นอันมากค่ะ จึงมีผู้คนมาบวชเรียนที่สำนักสงฆ์คณะวัดป่าแก้วนี้มากขึ้นนะคะ ทำให้พระเจ้าอู่ทองได้แต่งตั้ง อธิบดีสงฆ์ของนิกายนี้ขึ้นนะคะ นั่นก็คือสมเด็จพระวันรัตนะ ซึ่งมีตำแหน่งเป็นพระสังฆราชฝ่ายขวาคู่กับสมเด็จพระโฆษาจารย์ ซึ่งมีตำแหน่งเป็นพระสังฆราชฝ่ายคันธธุระค่ะ ค่ะ โดยเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์ของวัดป่าแก้วนี้นะคะ มีอยู่ว่า อุโบสถของวัดนี้นะคะ เคยเป็นสถานที่คณะคิดกำจัดขุนวรวงศาธิราชและท้าวศรีสุดาจันทร์ค่ะ โดยมีการเสี่ยงเทียนอธิษฐานกันในวันนั้นนะคะ และในครั้งนั้นได้รับผลสำเร็จจึงอัญเชิญพระเทียนราชาราพนวดขึ้นครองราชสมบัติ โดยมีพระราชทานนามว่าสมเด็จพระจักรพรรดิในพศสองพันหนึ่งร้อยสี่ค่ะ โดยในสมัยสมเด็จพระจักรพรรดินะคะ ได้มีพระราชโองการให้นำพระสังฆราชวัดป่าแก้วไปสำเร็จโทษค่ะ ฐานฝักใฝ่ให้ฤกษ์ยามแก่ฝ่ายกบฏพระศรีสินในพศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้าค่ะ โดยในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ ได้มีเหตุการณ์สำคัญหลายอย่างจึงชวนให้เข้าใจว่ามีการสร้างปฏิสังขรณ์เจดีย์พระประธานวัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองพระเกียรติยศของพระองค์ที่รบชนะพระมหาอุปราชแก่กรุงพม่าค่ะ โดยเชื่อว่าเป็นที่มาของชื่อวัดใหญ่ชัยมงคลค่ะ ค่ะ จุดที่น่าสนใจของวัดนี้นะคะ นั่นก็คือเจดีย์ชัยมงคล ซึ่งเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงรบชนะพระอุปราชแห่งกรุงหงสาวดีที่ตำบลหนองสาหร่ายจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ โดยในครั้งนั้นนะคะ กองทัพพม่าได้บุกเข้ามาในเขตขันธสีมา จึงทำให้สมเด็จพระนเรศวรและพระเอกาทศรสผู้เป็นพระอนุชาได้ทรงนำทัพออกไปรับข้าศึก และได้ขับช้างไปอยู่ในวงล้อมของข้าศึกที่ระดมยิงพระองค์และช้างค่ะ โดยเหล่าแม่ทัพของนายกรนะคะ ตามพระองค์มาไม่ทันค่ะ พระองค์จึงตัดสินใจพูดออกไปอย่างสุดเสียงว่า พระเจ้าพี่เราจะยืนอยู่ใยในร่มไม้เล่า เชิญออกมาทำยุทธหัตถีด้วยกัน เพื่อเป็นเกียรติแก่แผ่นดินนี้ด้วยเถิด ซึ่งในภายภาคหน้าแล้วจะไม่มีกษัตริย์องค์ไหนมาทำยุทธหัตถีแล้ว เมื่อพระอุปราชได้ยินเช่นนั้นนะคะ จึงใส่ช้างออกมาทำยุทธหัตถีกับพระองค์ ซึ่งในครั้งนั้นพระนเรศวรมหาราชนะคะ ได้ทรงใช้แสงพลพ่าย ซึ่งก็คือดาบของพระองค์นะคะ ฟาดฟันไปยังพระอุปราช จนคอขาดและสิ้นชีวิตค่ะ และทำให้พ่ายแพ้ไปในสงครามนั้นค่ะ ค่ะ เมื่อพระองค์กลับสู่พระนครนะคะ พระองค์ได้ทำการลงโทษเหล่าทหารที่ตามพระองค์ไปไม่ทันในการทำศึกยุทธหัตถีนี้ค่ะ ซึ่งในทางกฎหมายแล้วนะคะ การลงโทษคือการประหารชีวิตค่ะ และในช่วงเวลาในการรอลงอาญานะคะ สมเด็จพระพันรัตนะ พระสังฆราชตามด้วยพระสงฆ์อีก ยี่สิบห้า องค์ ได้ทูลขอให้พระองค์อภัยโทษให้กับเหล่าทหารเหล่านั้นค่ะ โดยให้เหตุผลว่าพระองค์เปรียบดั่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่แวดล้อมไปด้วยมารก่อนการตรัสรู้ค่ะ และเพื่อเป็นการประกาศเกียรติและบารมี ความกล้าหาญและความเก่งกาจของพระองค์ให้กระจายไปทั่วผืนแผ่นดินนะคะ สมเด็จพระนเรศวรจึงโปรดเกล้าให้สร้างเจดีย์องค์ใหญ่ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะและความมีน้ำพระทัยของพระองค์ที่มีต่อเหล่าทหารนั้นค่ะ และได้พระราชทานนามว่าเจดีย์ชัยมงคล ซึ่งเป็นเจดีย์ที่มีขนาดสูงที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาจนถึงปัจจุบันค่ะ ค่ะ ภายในวัดนะคะ มีสิ่งที่น่าศรัทธามากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธไสยาสน์ที่สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ เพื่อเป็นที่สักการะบูชาและปฏิบัติกรรมฐานค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือพระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนนะคะ ถือเป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งของวัดใหญ่ชัยมงคลเลยค่ะ ประดิษฐานอยู่บนพื้นที่เดิมที่เคยเป็นที่ตั้งของวิหารเก่าในอดีตค่ะ แต่ปัจจุบันเหลือเพียงแค่ฐานเท่านั้นนะคะ พระพุทธไสยาสน์มีลักษณะเป็นสีขาวห่มคลุมด้วยจีวรตลอดทั้งตัว ถือเป็นจุดแรกที่นักท่องเที่ยวและศาสนิกชนมักจะแวะชมและสักการะบูชาเมื่อเดินเข้าสู่บริเวณตัววัดค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีพระอุโบสถที่สวยงาม สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอู่ทอง เป็นที่ปฏิบัติกรรมฐานและประกอบพิธีกรรมต่างๆค่ะ อุโบสถนี้นะคะ แต่เดิมเคยถูกเป็นที่นัดพบของเหล่าขุนนาง นำโดยขุนพิเรนทรเทพและพรรคพวก ซึ่งไปเสี่ยงเทียนเพื่อเป็นนิมิตหมายในการไปปราบขุนวรวงศาและท้าวศรีสุดาจันทร์ค่ะ ซึ่งการเสี่ยงเทียนนะคะ คือการนำฝันเทียนออกมาสองเล่ม เล่มหนึ่งเป็นตัวแทนของขุนศรีวรวงศ์ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่นักวิชาการไม่นับรวมเป็นกษัตริย์ของอยุธยาค่ะ ส่วนอีกเล่มหนึ่งเป็นตัวแทนของพระเทียนราชา ซึ่งเป็นหน่อเนื้อของกษัตริย์ที่หลบหลีกการแย่งชิงบัลลังก์และไปบวชที่วัดราชประดิษฐานค่ะ และจุดเทียนขึ้นมาพร้อมกันสองเล่ม ปรากฏว่าเทียนตัวแทนของขุนวรวงศานะคะ ดับลงก่อน ซึ่งหมายถึงว่าการที่จะไปล้มล้างนะคะ จะเป็นผลสำเร็จค่ะ ภายในพระอุโบสถนะคะ ยังมีพระพุทธรูปที่สำคัญอีกหลายองค์ค่ะ ในส่วนของพระประธานนะคะ มีลักษณะเด่นที่ไม่เหมือนที่อื่นค่ะ ซึ่งพระประธานนี้ปั้นโดยหินทรายตลอดทั้งองค์ค่ะ และในส่วนของจีวรนะคะ มีการลงรักปิดทองประดับแก้วค่ะ และส่วนที่ไม่มีจีวรนะคะ เว้นว่างไว้เห็นหินทรายอย่างสวยงามค่ะ สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอู่ทอง มีลักษณะเป็นปางมารวิชัยหรือปางสะดุ้งมารค่ะ ซึ่งมีความเชื่อกันว่าใครที่กำลังท้อแท้พ่ายแพ้หรือสิ้นหวังอยู่นะคะ การที่ได้มากราบไหว้พระหรือชมเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลนี้ ถือว่าจะเป็นการฝ่าวิกฤตนี้ไปได้อย่างสวยงามค่ะ ค่ะ เวลาในการเปิดปิดทำการของวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ห้าโมงเย็นค่ะ การซื้อบัตรเข้าชมนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวควรรู้ค่ะ เกี่ยวกับการแต่งกาย นักท่องเที่ยวควรแต่งกายอย่างสุภาพ ใส่เสื้อมีแขน ใส่กระโปรงและกางเกงขายาว และไม่แต่งกายที่รัดรูปจนเกินไปนะคะ รวมทั้งการก่ออันตรายและการทำความเสียหายแก่โบราณสถาน รวมถึงการปีนป่ายและเข้าไปในเขตต้องห้ามค่ะ ค่ะวันนี้นะคะไกด์ก็ขอจบทริปทัวร์แหล่งท่องเที่ยววัดใหญ่ชัยมงคลไว้เพียงเท่านี้ค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าลูกทัวร์จะกลับมาใช้บริการกับเราอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ